ตอนนี้เราก็อยู่หน้าสยามพารากอน มี อามานี่ มาตั้งอยู่ เดินวนดูหน่อย อามานี่ น้ำหอมเหรอ Christmas Factory Lancôme Yves Saint Laurent อันนี้อ่านไม่ออก นะครับอ่ะไปถ่ายไฟให้ดูหน่อย นะครับเราก็ยังไม่ถึงเซ็นทรัลเวิลด์นะ ยังอยู่ที่ พารากอน นะครับ เขาก็เริ่มมีประดับไฟแล้วไม่รู้ จะประดับ เต็มที่เมื่อไหร่ ข้างในก็สวยดูดิ อุ้ยติด ในแบบ นางแบบ นะครับเราก็ แอบถ่ายเรียบร้อย นะครับเอาใจท่านผู้ชม คนไหนสวยโดนครับ <laughs> คนเยอะมากเลยอ่ะ นะนี่เดี๋ยวไปถ่ายในสยามอีกนะแล้วก็ไปถ่าย ที่ไหนนะเซ็นทรัลเวิลด์อีกนะ ครับหิวข้าวแล้วด้วย <laughs> โอ้ ตายวันนี้หมดเท่าไหร่แล้วไม่รู้นี่ วันนี้ซื้อ iPhone 7 Plus มารีวิว นะครับพอดี ไปซ่อมร้านพี่ช่างแล้ว เขามี7 Plus วางอยู่ นะครับ6 Plus เราก็ยังอยู่นะไม่รู้จะขายหรือจะโละให้ใครไป อันนี้ก็เป็น พารากอน